นี่เป็นขั้นตอนสำคัญของการสร้างสะพานในเมืองเซียงหยางทางตอนกลางของมณฑลหูเป่ย นั่นคือการวางโครงสร้างของสะพานในส่วนที่เป็นหอคอยได้สำเร็จ โดยมีการหมุนสะพาน แปดสิบสี่ องศาใช้เวลา เก้าสิบ นาที ชิ้นส่วนของสะพาน T ห้า นี้มีคานยาว หนึ่งร้อยยี่สิบ เมตร เจ็ดสิบห้า เซนติเมตร มีน้ำหนัก สามหมื่นสองพัน ตัน เทียบเท่ากับน้ำหนักของหอไอเฟล สาม หอ สะพานนี้เป็นสะพานหลักที่เป็นส่วนหนึ่งของสถานีเซียงหยาง North marshalling มีความยาวรวม เก้าร้อยยี่สิบ เมตร และความกว้าง สามสิบเจ็ด เมตร ห้าสิบ เซน โดยในระหว่างการก่อสร้าง ทีมงานได้สร้างแบบจำลอง หนึ่งต่อสิบ ก่อนที่จะเริ่มการหมุนโครงสร้างสะพาน และตรวจสอบกรณีต่างๆที่อาจจะเกิดขึ้นได้ ระหว่างการหมุนสะพาน ยี่สิบเก้า กรณี เพื่อป้องกันความผิดพลาด และในที่สุดก็สามารถหมุนโครงสร้างสะพานส่วนนี้ได้สำเร็จ
通过这种方式啊，一个是平稳
ผู้บริหารโครงการบอกว่าการเคลื่อนย้ายส่วนหอคอยสะพานขนาด
可控，第二个就是安全性。
สามหมื่นสองพัน ตันเป็นไปอย่างราบรื่น โดยคำนวณตัวเลขความผิดพลาดไว้ที่น้อยกว่า ศูนย์จุดห้า มิลลิเมตร โดยการก่อสร้างสะพานสถานีเซียงหยาง North marshalling น่าจะแล้วเสร็จในเดือนมิถุนายนปีหน้า